ปลูกไว้ถ่ายคลิปมากกว่าก้าผักหนอกนี่ เดี๋ยวได้จะถอนสักหน่อยอะ จะเอากับอันน้ำพริกป่นกุ้ง ต๋ำน้ำพริกป่นกุ้งหั้น ถ่ายคลิปกั๋น เดี๋ยวเวลามันถอนแล้วมันห่างไปเหีย ก็เดี๋ยวมันก็ออกใหม่เจ้า เอากับน้ำพริกป่นป๋าป่นกุ้งอร่อยนะเจ้า ผักบัวบกนี่นะ แต่ถ้าภาษาเหนือเรียกว่าผักหนอก ผักชีไทยเจ้า โอ้ จะดอกแหมละ หม้อนี่มันบ่มีเวลากิ๋นเนาะ บ่ฮู้จะเอามากิ๋นจาใดนะ หว่านหื้อแหมละ หว่านเป๋นชุดเป๋นชุด แต่บ่ต้องหว่านเยอะเจ้า มันกิ๋นบ่ทันเนาะ ผักป้อม ผักชีไทย ต้นกระถินเจ้า <laughs> ป่งยอดขึ้นมาละ ต้นกระถิน ต้นกระถิน ต้นใหญ่นะ ต้นนี้เจ้า 10 กว่าปี๋แล้วเนี่ย แต่มันอยู่ในกระถางบ่ดายเนาะ ป้าดาวตัดเปิ้นตอนเปิ้นนี่ละ เป๋นตออยู่นี่ละ ถ้าบ่ตัดจะหายเจ้า อยู่บนระเบียงกั๋นเนาะ มันสูง เนี่ยลำต้นมันนะเจ้า ปลูกกับกระถางทั้งนั้นน่ะ กระถางอยู่ลุ่มนี่เนาะ กระถางนี่ลึกขนาดเลยนะ กระถางนี่ความยาวศอกป๋ายเจ้า กระถางใหญ่ๆ ปลูกหยังได้ทั้งนั้น แต่เฮาต้องดูแลมันเนาะ สะระแหน่เจ้า สะระแหน่งามขึ้นมาละ อันนี้ปลูกใหม่นะเนี่ย เด็ดยอดมาปลูกเนาะ ต้นว่านเจ้า ต้นว่าน ว่านสตางค์เนาะ ช่วงหน้าหนาวใบมันร่วง ต๋อนนี้ป่งใบออกมาละ มีป้วยเซียนหลวงด้วยเจ้า ป้วยเซียนของเมืองไทยนะ เอามาเป๋นเกือบ 10 กว่าปี๋ละ ดอกอะไร ใบเหมือนผักแว่น <laughs> ต้นผักป้อมเจ้า ผักชีไทยนะ มันออกดอกงามขนาดเลย โอ้ ผ่อเมล็ดมันนี่ละเจ้า ป้าดาวซื้อมากิโลอะ พันธุ์มันนั่นนะ ซื้อมาหลายปี๋ละ ตี้เปิ้นเอาแจ้น้ำยาแดงๆ นั่นแหละเจ้า เม็ดใหญ่ๆ นะ ต้นมันจะเตี้ยๆ เจ้า อยู่ในกระถางปุ้นเนาะ ดาวก็บ่ฮู้ว่ามันเป๋นก้ามอะหยังบ่ล้ำบ่เหลืออยู่นี่เจ้า มีมะเขือ ผักหม ผักโขมไทยอะเจ้า ต้นพริก ต้นสะป๊ะอยู่ในนี่เจ้า ก็ในกระถางนี่เนาะ ป้าดาวก๋ำพุก ก๋ำพุก พอมันหยั่นออกมาแล้วเจ้า ปุ้นน่ะ มันใหญ่ขึ้นมาหน้อยปุ้นน่ะ เถิงจะฮู้ว่ามันเป๋นต้นมันหยังบ่ล้ำเนาะ เป๋นเบี้ยน้อยๆ ก็มีนะ มีสะป๊ะสะเปดในเนี่ย เออ เอาปลูกป๋นกั๋นนะเนาะ หว่านป๋นกั๋น เสียมันออกมากะเจ้า มะเขือเทศออกลูกละ มันใส่พันธุ์เตี้ยเนาะ ซื้อมาน่ะเนี่ย ซื้อมาสองต้น ผักชีลาวเจ้า ผักชีลาว เต็มกระถางเลย ต้นมะกรูด ป้วยเสียนหลวงเจ้า ป้วยเสียนหลวง มีต้นว่าน บ่ใจ้ต้นกล้วยนะเจ้านั่นน่ะ ต้นว่านเนาะ มันสูงสูง เดี๋ยวก็จะตัดมันก่อน นี่ ต้นสตางค์ ต้นว่านนะเจ้า ผาดาว บ้านป้าดาวเป๋นกระจกก็แม่นแล้ว เป๋นกระจกเจ้า อันนี้อัน ผักแพว ก็ตี้เป๋นหม้อใหญ่กะเจ้า ป้าดาวแยกเปิ้นเนาะ แยกเปิ้นใส่ก๊อกน้อยๆ เพราะมันกระถางใหญ่ มันจะอมน้ำ ก่ำลังมาเปลี่ยนดินนี่เจ้า หอมป้อมเปอ อันนี้ปลูกไว้ปี๋แล้วละเจ้า มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกไว้กิ๋น เด็ดเอาใบสองใบอะกะเจ้า นี่เจ้า วาสนาอยู่ปื้นนี่เจ้า ก็ได้จะยกไปอันเปลี่ยนกระถางมันกำก่อน หลายปี๋แล้วป้าดาวบ่ได้เปลี่ยนกระถาง เพราะน่ะบ่มีดินแล้วก้านั่นน่ะ <coughs> ต้นวาสนาอยู่นี่เจ้า นี่เดี๋ยวต้นอันนี้ปุ้นนะเจ้า ตี้ปัวกิ๋นกับลาบอะเจ้าเนี่ย แต่นี่อากาศมันเย็นนะ มันก๋าย มันเป๋นสีเจ้าเนี่ย เนี่ย เด็ดเอาใบอ่อนๆ นี่นะเจ้า กิ๋นทีละสองใบสามใบเจ้า มาเจ้า มาเจ้า อันนี้ป้าดาวก่ำลังหดน้ำตะกี้แล้วเนาะ กิ๋นได้น่ะเนี่ย เอากับลาบหมู ลาบควาย เอามาจากบ้านเฮาอะเจ้าเนี่ย ป้าดาวเอากามาปักนี่แล้ว ต้นแม่อยู่ปู้นอยู่เพ่เจ้า นี่เจ้า นี่เจ้า โอ้ ออกเลย เลยบนนี่แล้วเจ้า เนาะ ต้นแม่เปิ้นอยู่เพ่เจ้า เด็ดปัก เด็ดปัก ปักตี้ไหนมันก็ออกเนาะ ต้นกระถินเจ้า ก่ำลังโป่งปุ๊เลย ต้นกระถินต้นนี่นะเจ้า 10 กว่าปี๋แล้วนะเจ้าเนี่ย นี่ละ มันจะน้อยๆ นะเจ้า มันอยู่ในกระถางไหมเจ้า นี่เหรอ กระถางอยู่ลุ่มนี่เจ้า นี่ก็สะระแหน่เจ้า เนี่ย เอาปักนี่ได้ 3 วันนี่ได้เป๋นแล้วเนี่ย นี่เจ้า กระถางลึกขนาดเลยนะเจ้า ป้าดาวยังหันเป๋นระเบียง ป้าดาวอยู่บนชั้นหกเจ้า ถ่ายบนระเบียงนั่นก็ระเบียงบ้านป้าดาวมันกว้างเนาะ มันยาว ต้นกระถิน กะเดียวมันก็ใหญ่เจ้า ยอดมันนี่นะ